อุ้ย งามคัก เห็ดนาแลครับ กำลังงามงามเลย อุ้ย สามดอกนี่แกงอิ่มเลยนี่ นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกใหญ่พะโล้ สุดยอด สุดยอด นาแลครับ
ไหลลงมาพี้
จุ่มนี่สี่ห้าหก
หมู่ใหญ่แฮงอีหลีพี่น้อง
หมู่ใหญ่ครับ หมู่ใหญ่
หมู่ใหญ่แฮงอีหลี
งามเพิ่นออกแล้วหมู่ใหญ่
กะต่าบ่พอใส่ บ่พอใส่เลยแหละ
บ่อึดครับ เห็ดถ่านนี่บ่อึด
เอาถุงปุ๋ยมาใส่เอาเลย อุ้ย งาม
อุ้ย พ่ออีแม่เห็ดถ่าน ดอกเห็ดถ่านเด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดถ่านเลือดเด้อครับ เห็ดถ่านใหญ่ บ่แม่นแนวเลือด บ่แม่นเห็ดถ่านเลือดครับ คักคัก มื้อวานว่าคักแล้ว มื้อนี้แฮงคักกว่ามื้อวาน เห็ดถ่านครับ
หนัก หนัก หนักพี่น้อง หนัก โอนโตน
5 กิโลพุ้นตินี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน นี่พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าเลาะป่าแถวบ้านเนาะครับ ยังบ่ทันได้เดินทางไกลอยู่
แม่นจ้ะ
เลาะซ่อมป่าเห็ดรวมเฮา
ป่าแถวบ้านไปก่อนเนาะ
แถวบ้านคนก็หลายกันแล้วครับ หมานไผหมานมัน
แม่น
เห็ดรวม ไปครับ ไปลุยนำกันครับ ว่าสิหมานส่ำใดมื้อนี้ <coughs> ขอโทษครับ มื้อวานหมานสองกะต่า ดอกแรกแหกหมานมื้อนี้ครับ เผิ้งคามดอกใหญ่ๆเลยครับ
มาพ้อเห็ดเผิ้งคามดอกใหญ่พี่น้อง อุ้ย
ดอกตำฝ่ามืออีกแล้ว อุ้ย กำลังงามเลย ท้องเหลืองเฮ้อ คันเพิ่นแก่ท้องเพิ่นสีดำเนาะครับ สีเหลืองนี่ถือว่าใช้ได้
สวยงาม
หมู่ 3 ครับ แป้งครับ เดี๋ยวผมมานี่พ้อเห็ดกอครับ ประมาณเห็ดถ่านอีกแล้วครับ อุ้ย ตัวนี้แนวใหญ่เด้อครับ แต่บ่แม่นถ่านเลือด
แนวน้อย
มื้อวาน
แนวน้อยดอกเพิ่นงาม
มันคนละรุ่นอยู่ แนวน้อยมันดอกน้อย มื้อวานเฮาเก็บมีแต่ไซส์น้อยๆ ตัวนี้แนวใหญ่ แนวใหญ่เพิ่นหลังเพิ่นสีดำมุ่มไปเลย ตระกูลเดียวกันกับแนวน้อยครับ แต่แนวนี้เพิ่นดอกใหญ่ ตัวนี้เพิ่นสิลังมุมมาเลย แต่ท้องเพิ่นยังขาว คันแก่เพิ่นจั่งสีดำครับ แต่แนวน้อยนั่นหลังเพิ่นสีขาว คันบ่เฒ่าอีหลีหลังจั่งสีมุมจั่งซี้ ขาเพิ่นก็บ่ใหญ่จั่งซี้เนาะครับ รุ่นนี้เนื้อหนาครับ
พี่ก่อน
เฮ้ย ดอกจูม ดอกกำลังงะ
กำลังอ่อน กำลังหนึ่งเลย
ซุมนี้ขาใหญ่นำครับ ขาใหญ่ดอกใหญ่
ส่วนปุ๊บ
นี่หลังเพิ่นสีมุมไปเลย อุ้ย ท้อง แต่ละดอกครับ
สุดยอด
ห้าดอกก็อิ่มแล้ว
คนเฒ่าเพิ่นมักแท้ๆ
สู้นข้าวหนึ่งก็ท้องดำไปหมดแล้วครับนี่ คนบ่หนุ่มคนบ่เฒ่าก็มักคือกัน เบิ่งเลยครับ อุ้ย ดอกมันจะบ่เหลือบ่หลาเลย เดี๋ยว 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 เอ้า หมู่เดียวเต็มกะต่าอีกคือเก่าแล้วครับนี่ เพิ่นดอกใหญ่ อุ้ย
ใหญ่ดอกงาม
อลังการอีกแล้ว มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย
บ่แม่นแก่เด้นี่ มีแต่เห็ดอ่อนๆ
แก่ท้องเพิ่นสีดำ เบิ่งบ่ยากดอกเห็ดตระกูลนี่
โอ้ มีแต่เครือ อุ้ย
ว่าแนวน้อยหลังเพิ่นสีขาว แก่เพิ่นจังมุม ตัวนี้เพิ่นมุมเลย ดอกน้อยเพิ่นก็มุมหลังเพิ่น แนวใหญ่แต่ตระกูลเดียวกัน บ่แม่นถ่านเลือด ถ่านเลือดเพิ่นกีบใหญ่ ถ่านเลือดก็แซ่บ
โอ้ เอาบ่ถึง
แต่ละดอก แต่ละดอก แต่ดอกใหญ่ๆเลย
เป็นเห็ดไข่เบิ่งเด้ อ้วนตันจุลู
ยังหลายยังบ่ทันหมดครับ นี่พะเวอพะวาอยู่ อ่ะ ยุง เออ คัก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  แต่ละดอกนี่ ใหญ่จนได้โกบขึ้นแล้ว
เอ้ย
นี่เพิ่งเบิ่งอยู่นี่ นี่เพิ่น นี่เพิ่น นี่เริ่มสิแก่ สีเพิ่นเริ่มสิเปลี่ยนแล้วครับ ขากระดำนำนี่ เวลาปาดนี่ ขากระดำนี่เพิ่นเริ่มแก่ โอ้ สีหลังเพิ่นก็สิคล้ำ คันเพิ่นเริ่มแก่ครับนี่ สีหลังก็คล้ำแฮงนี่ เริ่มเปลี่ยนสี ใส่ในเพิ่นก็สีดำ แต่ว่าถึงยังได้อยู่ส่ำนี่ แต่เพิ่นเริ่มแก่ครับ ดอกยังแข็งอยู่ โซ่ในปีละขา เพิ่นหลายมาพี่ โอ้ย ได้เป็นสองตาพุ่นเด้อพี่น้อง <laughs> ไผกระตามาเบิ่งพูน พูนโจโก้เหรอ ได้ใส่กระตาใหม่ละบัดนี้ ฮะ ยังบ่ทันหมดอยู่ครับ เพิ่นดอกใหญ่แฮง
ไหลลงมาพี่
จุ่มนี่สี่ห้าหก
หมู่ใหญ่แฮงอีหลีพี่น้อง
หมู่ใหญ่ครับ หมู่ใหญ่
หมู่ใหญ่แฮงอีหลี
ยามเพิ่นออกแล้วหมู่ใหญ่
กะตาบ่พอใส่ บ่พอใส่เลยแหละ
บ่อึดครับ เห็ดถ่านนี่บ่อึด
เอาถุงปุ๋ยมาใส่เอาเลย อู้ งาม เห็ดเผิ้งหวานบ่น่ะ
เห็ดบักอื้อ เห็ดบักอื้อ นี่ดิ ยังดอกหนึ่ง เอา กะตาหนึ่งถือว่าน้อย เอาเป็นหาบโลดครับหมู่นี่ เอ้ย
อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนดอกเห็ด
เห็ดถ่านได้มาออกหมู่ใหญ่คัก อลังการงานเห็ดถ่านอีกแล้วพี่น้อง เมื่อวานพ้อหมู่แนวน้อย มื้อนี้มาแนวใหญ่ ใส่บิ๊กๆ เลย เอ้ย แต่ละดอก พุ้นดอกหนึ่ง
ฝ่ามือ
หมู่ละตามันน้อยไป ต้องหมู่ละหาบ <laughs> ข้างล่างข้างบน ข้างบนก่อนสิ เอาข้างบนก่อน พูนดอกหนึ่ง สองพู้น เอาทางล่างก่อนก็ได้
ดอกเห็ด
ให้มันแกงสองดอกก็กินบ่หมดดอกนี่ ใหญ่เอาโพด <laughs> นี่เริ่มแก่แล้ว เบิ่งท้องเพิ่น ดอกส่ำจานนี่ครับ ดอกส่ำจาน ดอกส่ำจาน โอ้ย พ่ออีแม่เห็ดถ่าน ดอกเห็ดถ่านเด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดถ่านเลือดเด้อครับ เห็ดถ่านใหญ่ บ่แม่นแนวเลือด บ่แม่นเห็ดถ่านเลือดครับ นี่ขนาดดอกตูมเพิ่นครับ ดอกกำลังงะ ถ่านเลือด บ่ายนี้เพิ่นสิเลือดเลย ถ่านเลือดกีบใหญ่ครับ ตัวนี้ตระกูลถ่านน้อยแล้วครับนี่ เบิ่งกีบเพิ่นก็ กีบก็ฮู้แล้วครับ <coughs> กีบน้อยๆ แต่ดอกใหญ่ๆ เลย แต่ละดอก อุ้ย เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ให้เพิ่นแก่ท้องเพิ่นสีดำเด้อครับ แก่ท้องสีดำ นึ่ง จิ้มน้ำพริกซีฟู้ด ซีฟู้ด อุ้ย แต่ดอกใหญ่ๆ หนาๆ ครับ ส่ำแนวหน่อยแล้วครับ เพิ่นดอกงามซื่อๆ เพราะว่าสัมผัสเพิ่นแล้ว ผิวเพิ่นสีดำ นี่เก็บขาวทุกดอก แป๊บเดียวจักหน่อยดำ ตอนเก็บบ่ทันดำพอดอก ส่วนคิงเพิ่นละดำขึ้นมาแล้ว เห็ดถ่านเลือดเพิ่นสีแดงครับ เฮ้ย ลามมานำฮ่มไผ่ครับ แต่สวยๆ เก็บแป๊บเดียวดำ ตอนเก็บยังขาวจั๊วะอยู่ อุ้ย กำลังนึ่ง กำลังนึ่งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยครับ ดอกส่ำนี่ ดอกบักใหญ่บาน เพิ่งวึง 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 ดอกนี้เขาเปิดขึ้นดัก ท้องบ่ดำ โอเค นี่ ยังได้ บ่ทันได้แก่ครับ แต่ละดอก เบิ่งพี่น้อง <laughs> บ่เห็นฮอดห่วงกะตา เอ้ย หมู่ใหญ่คัก ทั้งหมู่ใหญ่ทั้งดอกใหญ่ครับ เห็ดถ่านกำลังงามๆ เลย เต็มกะตาเอเล่ บ่เห็นฮอดห่วงกะตา
อีหลีเลย
ตัวนี้บ่แม่นจุห่วงเลย ท่วมห่วง
<laughs> เอาไปเฮือนได้บ่
เออ
เออ สะออนเห็ดถ่าน
เห็ดแดงดอกงามๆ ครับ เออ คักคัก มื้อวานว่าคักแล้ว มื้อนี้แฮ่งคักกว่ามื้อวาน เห็ดถ่านครับ
หนัก หนัก หนักพี่น้อง หนัก โอนโตน
5 กิโลพุ้นตินี่ พ้อเผิ้งหวานบักหว้าครับ จุ่มนี่ห้าดอก กำลังงามๆ เลย หม่องนี้เป็นดงเลยเด้อครับนี่ ตูบมูบ อู้ย จอดกันเลย เป็นดงเลย ผุ้นแม่นหมดเลย ผักตูบมูบ หลายคัก แม่นหมดเลยนี่ นี่คือว่าดง ดง ดงผักตูบมูบ นี่คือละใบจอดกันเลยครับ นี่เขาเอิ้นดงมาเลยแล้วนี่ ใบจอดกันหมดเลย เบิ่งติล่ะ ใบเพิ่นจอดกันขี้กันเลย โอ้ย แม่นไปหมด ทางหน้า หัวเพิ่นคือสิขี้กันเลยแหละครับ อุ้ย มีแต่แนวเดียว จอดกันมับเลย ใบจนได้ขี้กัน นี่เห็ดถ่านแนวน้อยครับ เพิ่นสิขาว มันบ่แก่อีหลี
เหลือตาเพิ่น เขี่ยออกไปวงหนึ่งได้คนละตา
ใหญ่สุดเพิ่นก็สิส่ำนี้แหละ แนวน้อย เพิ่นสิขาวงาม จักหน่อยก็ดำแล้ว
แนวน้อยกีบน้อย
อุ้ย รังแหลงามคักเลยครับ
รังแหลเอ็นๆ พี่น้อง
ยังบ่มีหมู่ เขาเจ้าไปหมดแล้วบ่
เนาะ งาม งามคักเลยรังแหล
อีกดอกหนึ่งครับ ถ่าน อุ้ย งามคัก เห็ดนาแลครับ กำลังงามงามเลย อุ้ย สามดอกนี่แกงอิ่มเลยนี่ นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกใหญ่พะโล้ สุดยอด สุดยอด นาแลครับ เห็ดถ่านมาออกอยู่นำกันกับเห็ดนาแลครับ นี่ก็สาม แดดส่อง สรุปความหมานของเฮาครับ นี่ป่าเห็ดรวม บ่ได้ไปเลาะป่าเห็ดไข่เขียวเลยครับมื้อนี้ เปลี่ยนป่ามาป่าใหม่ หมาน หมู่เดียวเต็มล้นกะต่าเลย จูห่วง ล้นห่วงเลย เห็ดดำ เห็ดดำ <laughs> ตัวนี้เป็นเห็ดรวมครับ กะต่านี่
มื้อนี้เอากะต่ามาอันเดียวเนาะ
ตามาอันเดียว มื้อเช้า
เอาเห็ดถ่านใส่ถุง
แม่น เห็ดถ่านก็เต็มกะต่านี่ จูห่วงเลยมื้อเช้า เฮาก็เลาะต่อมาพ้อเห็ดรวม แล้วความหมานมาฝากพี่น้องส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับญาติมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ ว่าสิไปป่าใดเนาะมื้ออื่นเนาะ สองสามป่าเวียนกันอยู่นี่ล่ะ
ไปกลับบ้าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ